การเลือกประกันชีวิตก็เหมือนการเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงานครับ แต่ละประเภทถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงิน และช่วงชีวิตที่แตกต่างกันไป มาทำความเข้าใจ สาม แบบที่คนนิยมที่สุดกันแบบง่ายๆครับ หนึ่ง. ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา Term Life Insurance ประกันแบบนี้เปรียบเสมือนการเช่าความคุ้มครองครับ เราจ่ายเบี้ยประกันเพื่อซื้อความคุ้มครองไว้ในระยะเวลาที่กำหนด เช่น สิบ ปี สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปี จุดเด่น จ่ายเบี้ยประกันน้อย แต่ได้ความคุ้มครองทุนประกันสูงมาก หลักการทำงาน หากผู้เอาประกันเสียชีวิตในช่วงเวลาที่กำหนด บริษัทประกันจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้ผู้รับผลประโยชน์ แต่ถ้าครบกำหนดสัญญาแล้ว ผู้เอาประกันยังมีชีวิตอยู่ สัญญาก็จะสิ้นสุดลง และเราจะไม่ได้รับเงินคืน ลักษณะนี้จึงเป็นการจ่ายเบี้ยทิ้ง คล้ายกับการทำประกันรถยนต์ เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนที่เป็นเสาหลักครอบครัว ซึ่งมีภาระหนี้สินระยะยาว เช่นหนี้บ้าน หรือมีลูกเล็กที่ต้องดูแล นอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้ที่มีงบประมาณจำกัด แต่อยากได้ความคุ้มครองชีวิตที่สูง สอง. ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ Whole Life Insurance ประกันแบบนี้เหมือนการซื้อความคุ้มครองเป็นของตัวเอง ที่ให้ความคุ้มครองเราไปตลอดชีวิต ส่วนใหญ่จะถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี จุดเด่น คุ้มครองยาวนาน และมีมูลค่าเงินสด cash value สะสมอยู่ในกรมธรรม์ซึ่งเปรียบเสมือนเงินออมก้อนเล็กๆ ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ หลักการทำงาน เราจ่ายเบี้ยประกันไปเรื่อยๆ อาจจะ ยี่สิบ ปี หรือจ่ายถึงอายุที่กำหนด และจะได้รับความคุ้มครองไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ ครอบครัวก็จะได้รับเงินก้อนตามสัญญา เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างมรดกหรือหลักประกันไว้ให้ลูกหลานอย่างแน่นอน หรือคนที่ต้องการความคุ้มครองระยะยาว และไม่ต้องการกังวลว่าสัญญาจะหมดอายุ สาม. ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ Endowment Insurance ประกันแบบนี้คือลูกผสมระหว่างการออมเงินกับการคุ้มครองชีวิต ซึ่งเป็นประเภทที่คนส่วนใหญ่นิยมซื้อเพราะอยากได้เงินคืน จุดเด่นเป็นการการันตีว่าจะมีเงินก้อนคืนให้แน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ครบสัญญาหรือเสียชีวิตไปก่อน หลักการทำงาน เราจ่ายเบี้ยประกันเป็นระยะเวลาหนึ่งตามที่สัญญากำหนด เช่น สิบ หรือ สิบห้า ปี เมื่อครบกำหนดสัญญาแล้วยังมีชีวิตอยู่ จะได้รับเงินก้อนคืนพร้อมผลตอบแทน แต่หากเสียชีวิตระหว่างทาง ครอบครัวก็จะได้รับทุนประกัน ซึ่งมักจะสูงกว่าเบี้ยที่จ่ายไปแล้ว เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างวินัยในการออมเงินเพื่อเป้าหมายในอนาคต เช่น ทุนการศึกษาลูก หรือเงินใช้หลังเกษียณ และต้องการความคุ้มครองชีวิตควบคู่ไปด้วย ปลดล็อกศักยภาพทางการเงินของคุณ ด้วยความรู้ดีๆ จากครูโอเพย์พอยต์